สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับวันนี้มาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับ ผมทีมงานเสือดำนะครับ หรือสอบุญโฮมนะครับ ผมนี่ครับ อาจารย์สร้างกำลังควงหูอยู่นะครับ กำลังหูนะครับผมแมนครับเอ่อช่องลุง FC ผม ลุงหลอดสวัสดีครับนั่นแหละครับ เออนี่ครับทีมงานเสือดำนะครับ ผมสอบุญโฮมครับผู้ใดว่าท่านไหนมีบั้งไฟไปจูดนะครับอ๋อปีปีบังแรกปีหกหกนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ผมแปดเพียงหวานเจี๊ยบเลยนะครับนี่ เออรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ ผมสอบุญโฮมหมันหมันนะสมาชิกกันของออนซ่อนเดย์ นะครับของลุงหลอดต้องสวัสดีครับของแท้นะครับ อืมตัวเมียว่ามาขายลอตเตอรี่สองมือแล้ว บ่ได้ขายจักมือนะครับ <laughs> ผมได้บ่เกินสิบใบ มื้อนี้เลยบ่มานะครับลอยมาเลยนะครับ มาถ่ายบั้งไฟอย่างเดียวเลยนะครับ ผมนี่ครับ ให้กำลังใจ สอบุญโฮมนะครับ ผมผู้ใดที่จ้างงานก็จ้างนะครับ ผมมีเบอร์โทรบ่ครับ อาจารย์สร้างฝากไว้บ่
นี่ครับนี่ครับ
มีครับ เบอร์โทรจำได้บ่ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดสองสอง
เจ็ดสองสอง
ห้าหนึ่งสองแปด
ห้าหนึ่งสองแปดนะครับ ผมทีมงานสอบุญโฮมนะครับ ผมจ้างเลยครับ ราคาถูกหรือแพง ตกลงกันเอานะครับผม <laughs> ถ้าบอกแพงหน่อยอร่อยแน่แม่นว่าของเก่งเจริญแม่นว่าถ้าแพงหน่อยอร่อยแน่นะครับ ผมสอบุญโฮมครับฝากไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจครับ ทีมงานสร้างกับมีแตะพูหนุ่มๆรอๆเลยนะครับ ผม แต่ว่าคือสิบ่โสดดอกนะครับ <laughs> โสดเบิดครับผม เอาเมียผมมา โสดเบิดแล้วเหลือแต่บ่โสดนะครับอยู่นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ